ขอขอบคุณร้าน อเลอเต้ เทเบิลท็อปเกม ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ด้วยนะครับ
อันนี้แค่บล็อกเกอร์สินะ
อืมอ่ะใครเริ่ม
งั้นเราก็ต้อง ลีเดอร์
เดเมนเริ่มก่อนเว้ย
ห้าพัน
จัว แล้วตีผ่านไม่ได้
เข้า
ออแวน
โอ้โห ดอเจ็ด
ผ่านเทิร์นครับ
ใจจริงกูไม่อยากให้พีจีมันตกแดมหรอกนะไอ้สัตว์เจอไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> กลัวดิ โอ้ปล่อย
ตีใครระวังโดน
ขี้เปล่า
โอ้ยขี่มาขี่ไปเว้ย
สวนตูมตายนะบอกเลย
ห้าพัน
อีเหี้ย
อย่าจิ้มการ์ดดิว
มังกรหล่อ
ฮึบ
ะจิ้มการ์ดเดี๋ยวมันเป็นร้อย
เท่ไปแล้ว
ห้าพันห้าพันห้าพันตี
ไอ้เจียไม่มีตัวเล่นว่ะ
เออ ห้าพันตีนี่ห้าพันตีไอ้นี่
เสียใจ อ่ะตีไป
ไอ้เที่ยกูไม่วัดหรอกไอ้สัตว์
หกพัน
<laughs>
ห้าพัน
ใครแล้วกัน
ได้เลยเนอะ
คุมะค่ะ
มาทำอะไรได้ปะ
แม่งเก่งตรงหยิบอะไรก็ได้เลยไอ้เฮีย
มันน่ารัก
ที่เป็นนอร์มอน ไม่เจอดิ
กูมาทำอะไรได้ลืม
อยู่ๆแม่งชะงัก
อ๋อถ้ามันตายมันจะเรียก
ไอ้เฮียเจอนี่หว่า โบยสองหมื่น
เรียกน้องหมีออกมา
มันต้องตายโดยการ เค โอ
เออมันบวกชี้อ่ะเราขอเล่นชี้หน่อยแล้วกันนะ
แต่ถ้ามันไม่โดนเค โอ อ่ะ
แต่เด็กนี้มันเค
เห็น
โอ
ทีใครทีมันเว้ยทีใครทีมัน
เขาเล่น
ใช่ไง
โดนตีก็ถือว่านับ
ไม่ได้สนตรงนั้นนะ
ขอแค่มันตายเราก็จะเรียกตัวใหม่
สี่สามได้นี่หว่าเกิน
อู้หู
กูซื้อกระดาษเปียกมาเช็ดการ์ดอยู่
แต่จริงก็ไม่ สาม
อืม ไม่เอากลัวเจ็บ
สองพันสองพัน
กดดีไหมวะ
ไม่โกรธก็อย่าโกรธกูง้อที่ไหนอะ
รักเหรอวะ
กาดแล้วก็เรียกตัวใหม่
มันต้องโดน เค โอ อ๋อโอเค
มันก็ตายมันก็โดน
เดี๋ยว
เค โอ
สี่สามสามคี
เอ๊ะไม่คุยไม่คุย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ย
no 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 no
คีพลัง
นั่นไงกูว่าอะไร
เอ้ยเดี๋ยวลืมแม่ง
ไป สามหมื่นสองที
คำนวณคำนวณแดมผิดแป๊บนึง
สามหมื่นโอ้ไม่พอเว้ย
แป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
คำนวณไอ้นี่ผิดแป๊บนึงนะ
เด็กแม่งไม่เป็นใจว่ะรอบนี้
ใช่ใช่ใช่นึกดูผิดใบนึกว่าเป็นไอ้ใบนั้นผิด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 โทษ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 ต้องเป็นไอ้นี่
น่าจะแพ้ว่ะ
ต้องเป็นลงคนนี้แทน
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องสู้เว้ย
ย้อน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 ก่อนย้อนก่อนโทษทีโทษทีโทษที
ฟอสสอง
เมื่อกี้ดูใบผิดดูใบผิดชีวิตเปลี่ยน
ถอดหนึ่ง
ให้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 
บวกอีกหมื่นหนึ่งอะสองสามเอง
ไอ้นี่ยังอยู่นอน
เบาเบา
ถูกป่ะ ที่บนต้องตีมัน
เชี่ย
แล้วกาดไปอ่ะกาดตามปกติกาดตาม
สองสามเอง
เข้ามา
กาดตาม step เมื่อกี้ตามปกติ
เฮ้ยมันไม่การละนาย
ถูกแล้วถูกแล้ว ที่บน
ไม่การเหรอ
ไม่ขาดอ่ะ
ตีมัน
ให้ให้โอกาสอีกทีนึง
กาดสองพัน
ไม่ขาดไม่ขาดอ่ะเฮ้ย
อ่ะ
สามที
เฮียละ
ออแวน สี่ครีไหมคุณ
แล้วก็ไอ้นี่ยังอยู่ถูกป่ะ
ไม่มาเว้ย
ไอ้นี่ยังอยู่
เออกูอยู่เส้นห้าแล้วกูสบายใจกว่าว่ะ โอ้โหเล็กลงเฮียอะไรของพวกมึงเนี่ยไอ้สัส
เอ้ยกระบาลหนึ่ง
เดี๋ยวขอขอเวลาข้ามเนี่ย
ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งมือสองใบ
ไอ้นี่ตาย อ๋อไม่ตายอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่จะลงมากาดแทนถูกไหม
Stand up Vanguard มา ขออีกที
ใจเย็นใจเย็น
ตีอ่ะกาด
หิว
ถูกป่ะ blocker
อย่าอย่าอย่าไปห้าแล้วโอ้ตีไป
เย้
แล้วก็มามา
ห้าแล้วจะเอาอะไรอีก
ถูกป่ะ
ผ่าน ไอ้เชื่อฟอสสองแม่งเก่งกับเด็กที่มันแวนมันลบได้เนี่ยหรอวะ
เอ่อลบแม่ง
ลบหนึ่งไม่ลบสอง
ลบหนึ่งลบสอง
เหลือสอง
ตัว
ไอ้เหี้ยเกือบไม่มี
แม่มีจนได้ไหม
ทีนะ เหลือศูนย์ โฮบี้
ไปสี่หมื่นสามสองคิ
โฮบี้ทิ้ง
อืม
ทิ้งใครดีวะ
สามหมื่นสาม
ใช่ใช่ใช่ คิดก่อน
ห้าหมื่นสามโอ้ยได้เดียวเองอะ เพิ่มอีกใบแล้วกัน
ทิ้งแล้วกันใบนี้
หมดแล้วมิดแล้ว
เฮ
โอ้คิดอะไรอะคิดอะไรเยอะแยะ
้ เฮลเย่
ทิ้งทิ้งเดี๋ยวนะกูม้ามันทำอะไร
ไอ้เหี้ยลืมไปว่าพลังมันต้องสี่ถึงหมื่นห้าสัตว์
ห้า
ไอ้นี่มันเป็นบล็อกเกอร์นี่ทำไม
ขาดสุด
สิบสามสิบสาม
กูไม่เอาไอ้นี่วะ
ไอ้เหี้ยเล่นพลาด
ปล่อย
เอองั้นกูเอาบล็อกเกอร์ดีกว่า
โอ้ไม่น่าจะตีมันตายหรอก
ผ่าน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 
แต่เราต้องสู้ถอด แล้วตีไม่คิดเยอะ
ยี่แปดเอาแล้วไงเหี้ย
ยี่ ยี่สิบสามยี่แปดที่อะไร
เอาเหรอ
ยี่สิบสาม แต่สองคีนะ
อี ยี่แปด
อ่าได้เดียวนะได้เดียว
ไอ้คิดโบนว่ะ
สี่สามสองได้
มันมีทีหน้านี่
ห้าพันก็มิดเอาไป
เดี๋ยวนะมือกี่ใบ
โอ้
ผ่านเดิน
เหี้ยเอาจริงดิ
จริงเอาจริงเอาจริงเสมอ
ไปก็ได้
ถึงจะดูเหมือนขายฝันตลอดเวลาก็ตาม ป
เฮ้ยมาแล้ว
ปรากฏช็อตนี้ไม่เจอไอ้เหี้ยเจอไหม
เหี้ย แข็งแกร่ง กัปตันกูมาแล้ว
ตัวเทพเลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวแบกกว่าไอ้เหี้ยไดโซลัส
ตัวเทพเลยนะเว้ยเป็นเล่นไปอ่ะอย่างเก่ง
อันติเลต
ไอ้เหี้ยพลังยังสี่หมื่นสามอยู่ลืมอ่ะให้เลยแล้วกันนะ
อืม อืม
สี่แปดสองคิ
อืมอ่ะสู้ให้เต็มที่ดีกว่า สามหมื่นสาม สี่หมื่นแปด ห้าหมื่นแปด
ได้หนึ่ง
เออกูทำได้แค่นี้แหละ
แล้วหิวพอ
เออ ตาย ไอ้เหี้ยดีเอ็นแม่งไม่ขึ้นมือเลยแสบ
ดีเอ็นแอบแอบอยู่โลกหน้า
อืม สิง
ตัวเป็นตัว